สวัสดีค่ะ เด็กๆ เจอกับคุณครูอุบลวรรณอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป.2 ค่ะ เมื่อวานเรียนกับคุณครูอารมณ์นกน้อย ในเรื่องการลบที่มีการกระจายหรือมีการทดนะคะ นักเรียนทำแบบฝึกหัดกันเสร็จแล้วใช่ไหม วันนี้คุณครูวรรณก็จะสอนการลบเหมือนกัน แต่จะเพิ่มจำนวนอีกจำนวนหนึ่งก็คือการหาผลลบของจำนวน 3 จำนวนนะคะวันนี้เราจะมาหาผลลบของจำนวน 3 จำนวนกันนะคะ ก็เหมือนกับการบวกจำนวน 3 จำนวนที่คุณครูวรรณสอนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง 683 ลบ 83 ลบ 499 นะคะ นักเรียนทำวิธีทำนะคะ วางหลักให้ตรงกัน มีหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนะคะนักเรียนเขียนหลัก 683 6 อยู่หลักร้อย ก็เขียน 6 ที่หลักร้อย 8 อยู่หลักสิบ ก็เขียน 8 ที่หลักสิบ 3 อยู่หลักหน่วย ก็เขียน 3 ที่หลักหน่วยนะคะ 83 8 อยู่หลักสิบ ก็เขียน 8 ที่หลักสิบ 3 อยู่หลักหน่วย เขียน 3 ที่หลักหน่วย ใส่เครื่องหมายลบนะคะ ขีดเส้นใต้ 1 เส้นก่อน เราจะลบกันจำนวนทีละ 2 จำนวนนะคะ ไม่ได้เขียนทั้ง 3 จำนวนแล้วก็ลบกันเลย เหมือนกับการบวก การบวกวันก่อนครูสอนให้บวกกันทีเดียวเลย 3 จำนวนใช่ไหมคะ แต่วันนี้ไม่ใช่นะคะ วันนี้ครูจะให้ลบทีละ 2 จำนวน ขีดเส้นใต้ 1 เส้นก่อนนะคะ เวลาขีดเส้นใต้นะคะ ให้น้องขีดกับไม้บรรทัดนะคะ เพื่อความเรียบร้อยนะคะลบกันเลย 3 ลบ 3 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 0มาลบที่หลัก 10 8 ลบ 8 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 0 นะคะ 6 อยู่หลักร้อยไม่มีตัวลบ ก็ดึงลงมาได้เลย ได้ 600 ตอบได้หรือยัง ยังตอบไม่ได้ เพราะยังมีอีกจำนวนหนึ่งนะคะ ที่เรายังไม่ได้ทำการลบ คือจำนวน 99 น้องก็เอามาต่อเลย 4 อยู่หลักร้อยก็ใส่ให้ตรงหลักร้อย 9 อยู่หลักสิบก็ใส่ให้ตรงหลักสิบ 9 อีกตัวหนึ่งอยู่หลักหน่วยก็ใส่ให้ตรงหลักหน่วย ใส่เครื่องหมายลบ ขีดเส้นใต้1เส้น นะคะขีดเส้นใต้1เส้น ลบกันเลยทีนี้เราก็ลบกัน0ลบ9ลบได้ไหมคะนักเรียน ลบไม่ได้เพราะอะไรคะ เพราะตัวตั้ง น้อยกว่าตัวลบไม่สามารถที่จะลบกันได้นะคะนักเรียนจำไว้เลยว่าถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบเนี่ยไม่สามารถที่จะลบกันได้นักเรียนจะต้องทำยังไงคะ กระจายหรือที่เราเรียกว่าการขอยืมตัวหน้า ขอยืมด้วยตัวหน้าก็คือขอยืมที่0ตัวนี้ แต่0ตัวนี้ตัวหน้าตัวนี้มีให้เรายืมไหมคะนักเรียน ไม่มีใช่ไหม เพราะฉะนั้น0ตัวนี้ต้องไปทำให้เราสามารถยืมได้ก็ต้องไปขอยืมตัวหน้าอีกเหมือนกันก็คือ ขอยืมที่6 6ขอยืมไป100ขอยืมไป1มันก็จะต้องเหลือ5นักเรียนตัดนะคะตัดด้วยเวลาเขียนตัดให้เห็นชัดเจนเพราะเดี๋ยวนักเรียนก็จะลืมอีก ยืมมาแล้วยืมมา1ก็จะได้1 10อยู่ที่หลักหน่วยนะคะ ทีนี้0ตัวนี้ไปยืมตัวหน้าตัวหน้ามีให้ยืมหรือยังมีแล้วใช่ไหมคะมี10จำนวน มี10เราก็ขอยืมมา1ตัวหน้านี้ก็จะเหลือ9นักเรียนเขียนไว้ให้ชัดเจนนะคะ0นี้ก็จะกลายเป็น10ทันทีเพราะยืมมา1 10นะคะ มีของเดิมไม่มีเลยก็คือมีอยู่0ยืมมา1 10ก็จะกลายเป็น10นะคะทีนี้เราก็สามารถที่จะลบกันได้แล้ว10ลบ9เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ1นะคะ9ลบ9เหลือ0 5ลบ4เหลือเท่าไหร่คะเหลือ1ได้คำตอบแล้วน้องขีดเส้นใต้2เส้นตรงนี้นะคะเวลาทำในสมุด นะคะทำให้เรียบร้อยด้วยแล้วก็ตอบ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 เป็นยังไงอีกขีดเส้นใต้อีก2เส้น แล้วก็เขียนด้วยเลขไทย 101 คือคำตอบ เสร็จ1ข้อ ข้อนี้นะคะ เวลาเราทดอะไรเนี่ย เราต้องเขียนไว้ให้ชัดเจน เพราะไม่งั้นนักเรียนจะลืม ตัวอย่างข้อต่อไปที่คุณครูจะให้นักเรียนดูนะคะ การลบจำนวน3จำนวนนะคะ 416 ลบ 125 ลบ 102 วิธีการทำเหมือนเดิมค่ะ ก็คือลบ2จำนวนก่อนนะคะ 4 อยู่หลักร้อย 1 อยู่หลักสิบ 6 อยู่หลักหน่วยนะคะ 125 1 อยู่หลักสิบ 2 อยู่หลัก ขอโทษค่ะ 1 อยู่หลักร้อย 2 อยู่หลักสิบนะคะ 5 อยู่หลักหน่วยนะคะ เขียนให้ตรงกัน ใส่เครื่องหมายลบ ขีดเส้นใต้1เส้นนะคะ ขีดด้วยไม้บรรทัดนะคะนักเรียน ทีนี้ก็มาลบกันก่อน2จำนวนนี้นะคะ6ลบ5เหลือเท่าไหร่ เหลือ1นะคะ1ลบ2เหลือเท่าไหร่ ไม่ได้ ลบกันไม่ได้ คุณครูบอกแล้วว่าถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ลบกันไม่ได้ ก็ต้องมีการกระจาย หรือที่เราเรียกว่าการขอยืม ยืมตัวหน้า ยืม4นะคะ ยืม4ยืม4มา1 4ก็จะเหลือ3 1นี้มีอยู่1แล้ว ยืมมา1 10ก็จะกลายเป็น11จะกลายเป็น11นะคะ จะกลายเป็น11ลบกันได้ยัง ลบกันได้แล้ว11ลบ2เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ9นะคะ3ลบ1เหลือ2ตอบได้หรือยัง ยังตอบไม่ได้ เพราะยังมีอีกจำนวนหนึ่งที่เรายังไม่ได้ทำการลบ นักเรียนอย่าลืม เพราะอันนี้เป็นการลบ3จำนวนนะคะ102 1อยู่หลัก100ก็เอามาเขียนในหลักร้อย 0อยู่หลัก10ก็มาเขียนในหลัก10 2อยู่หลักหน่วยก็เขียนในหลักหน่วยนะคะ ใส่เครื่องหมายลบ ขีดเส้นใต้1เส้น เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการลบ1ลบ2ลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้เพราะตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ เราก็ต้องทำการ ขอยืม9มาสัก1 10สิ9ก็ให้ไป9ก็เหลือ8เพราะ9ใจดี9ให้ไป1 10นะคะ9ให้ไปแล้ว9เหลือ8ทีนี้ยืมมา1 10ตัวนี้มีอยู่1แล้ว10บวก1ก็จะกลายเป็น11ตรงนี้น้องต้องเขียนให้ชัดเจนนะคะนักเรียนเพราะไม่งั้นเราลืมนะคะแก้ปัญหาการลืมโดยการเขียนลงไปเลยทดลงไปเลยนะคะ ทีนี้ก็ลบกันได้เลย11ลบ2เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ9นะคะ8ลบ0เหลือเท่าไหร่ เหลือ8นะคะ0ไม่มีค่า8ลบ0ก็เหลือ8 2ลบ1เหลือ1ข้อนี้ตอบได้ยังคะตอบได้แล้วนะคะตอบตอบขีดเส้นใต้1เส้นนะคะขีดเส้นใต้1เส้น2เส้นตอบตอบแล้วก็เขียนด้วย เลขไทย189เสร็จ นะคะ1ข้ออีก1ข้อตัวอย่าง2ข้อนี้ น้องพอจะเข้าใจไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีงานให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มที่1ในหนังสือนะคะหนังสือเล่มนี้ นะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มที่1นะคะ จงหาผลลบหน้า111 111นะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดเหมือนเดิมนะคะเหมือนเมื่อวานนะคะมีอยู่8ข้อด้วยกันการลบ3จำนวน ให้นักเรียนทำวิธีทำเหมือนข้อ1ข้อ2นะคะ ข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6ข้อ7ข้อ8ทำวิธีทำแบบวิธีทำเหมือนข้อ1ข้อ2เหมือนอันนี้เลยเพราะ จะได้เข้าใจนะคะตั้ง ลบจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เอาละค่ะวันนี้คุณครูวันก็มี เรื่อง สอนก็คือการลบ การหาผลลบของจำนวน3จำนวนแล้วก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด8ข้อด้วยกัน นะคะไม่ยากนะคะไม่ยากเลย นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างอยู่บ้าน นะคะ รักษาสุขภาพด้วย แล้วก็ขยันนะคะในการดูคลิปที่คุณครูส่งไป ดูไม่เข้าใจยังไง ก็ดูอีกรอบ ดูหลายๆรอบเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วค่ะ วันนี้คุณครูวันก็ขอจบเพียงแค่นี้ แล้วเจอกันใหม่ค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ